ครับก็พี่ทวีเคยคุยหลังไมค์กับผมก่อนที่เราจะเข้ารายการก็บอกได้มีโอกาส คุยกับแกนนำเพื่อไทยบางคน
อืม
ว่าการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคราวนี้เนี่ย คนไม่ได้ห่วงเรื่องปากท้อง
ใช่
แต่ไปใช้สิทธิ์ด้วยความ
ครับแค้น
รังเกียจ
เออครับแค้นอืม
การรัฐประหาร
อืม
ที่ครอบงำประเทศนี้มาหลายปีเต็มที ก็คือต้องการที่จะให้บทเรียนกับคณะรัฐประหารนะฮะ
อืม
แต่ที่เรื่องนี้เนี่ยคงจะต้องถามคุณสุปันในฐานะที่เป็นนักเคลื่อนไหว ภาคสนามตัวจริงไอเราไม่เคยลงสนามเคลื่อนไหวนะ คุณสุปันถ้าวันอาทิตย์นี้นะ มีม็อบมาจริงๆที่พรรคเพื่อไทยกดดันให้ถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล มันจะเป็นคุณหรือเป็นโทษผมยังหวั่นๆว่า ถ้ามีม็อบไปกดดันนะมันเป็นโทษกับพรรคเพื่อไทยนะเผลอๆเพื่อไทยไม่อยากให้มีแต่มีคนจัดให้หรือเปล่าคุณสุปัน
ครับ
อาจจะมีผู้หวังดีจัดให้หรือเปล่า
ผมคิดว่าไม่มีคนจัดให้หรอกคุณศักดิ์ชัย
ฮะ
เป็นตัวจริงเสียงจริงในส่วนของคนที่นิยมชมชอบพรรคเพื่อไทย แต่ถามว่ามันจะเป็นการทำให้ภาพลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยเสียหายหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อยู่ที่ว่าการเคลื่อนไหวการชุมนุมในวันอาทิตย์นี้เนี่ย แค่ไหน
อืม
ถ้าล้ำเส้นไปก็จะมีผลเสียหายต่อพรรคเพื่อไทย
ครับ
ก็กดดันมากนะก็จะกลายอ๋อคุณอยากเป็นรัฐบาลจนตัวสั่นหรือเปล่าอันนี้พูดภาษาแบบเคลื่อนไหวเลยนะ
อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มองได้ว่า อาจจะเป็นการ ที่จะ เปิดพื้นที่ในการที่จะ พลิกขั้วเปลี่ยนเกมเหมือนกันทำไมผมคิดแบบนี้คุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชม
อืม
ก่อนหน้านี้ พรรคก้าวไกลโดยคุณพิธาได้ ใช้ เรื่องของ ความต้องการของสมาชิกพรรคก้าวไกล สะบั้นไมตรีกับพรรค
อืม
ชาติพัฒนากล้า
อ่า ครับอืมอืมอืม
แค่มติของไอ้นี่ไงสมาชิกพรรคนะ
ครับ อ่าของใช่ใช่
แล้วผมก็คิดว่า เพื่อไทยก็อาจจะมาแนวนี้ก็นี่ไงเสียงเรียกร้องของสมาชิกผมก็ต้องเคารพ
อืม อืม
แต่ ตัวแปรที่จะมองว่ามันจะมีการพลิกขั้วเปลี่ยนเกมหรือเปล่าเนี่ย มันต้องดูความเคลื่อนไหวหรือการออกมาแสดงท่าทีทางการเมืองของสองพรรค
อืม อ่า
ก็คือพรรคพลังประชารัฐ
อืม
กับพรรคประชาธิปัตย์
ครับ อืม
พรรคประชาธิปัตย์โดยคุณอลงกรณ์พลบุตรนี่จุดคบเพลิงวิ่งมาแต่ไกลเลยนะ
<laughs> แล้วทำไมเขาจะไปแข่งอะไร <laughs> ซีเกมก็เลิกไปแล้วนะ
จะเสนอให้เกิดการอาจจะเสนอในการประชุม พรรค
ครับ
ให้โหวตเลือกคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
อ๋อ
เพื่อประชาชนจำได้ไหมจำได้ไหม
ครับใช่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 จะผลักดันให้พรรคมีมตินะฮะ
ผมวันนั้นผมก็วิเคราะห์ว่ามันมีอยู่สองพรรคที่ออกมาแสดงท่าทีคือคุณกรณ์ด้วยจากพรรค พัฒนากล้าใช่ไหม
คุณพัฒนาก้าครับ
แต่ตอนหลังก็โดนสะบั้นไมตรีไปก็เหลือแต่ พรรคประชาธิปัตย์โดยคุณอลงกรณ์
อืม ครับ
ผมก็ถามว่า มีโอกาสได้คุยทางโทรศัพท์กับคุณอลงกรณ์ถามว่าพี่คุยกันแล้วเหรอในพรรคเนี่ย ยังเดี๋ยวจะไปเสนอไงนี่คือความคิดผมไงสุปันความคิดผมไปเสนอพรรคจะเอาไม่เอาอีกเรื่องนึง
อืม ครับ อ่า
แต่ตอนที่แกให้ข่าวกับสื่อมวลชนเนี่ยมันเหมือนกับพรรคไอ้นั่นเลยนะพรรคโอเคแล้วเนี่ย
ครับ อืม แต่หลายคนขานรับนะอย่างคุณวทัญญานี่ก็ขานรับแนวคิดอย่างของคุณลุงกรณ์นะ
ซึ่ง
อ่าฮะครับ
แต่กรรมกา
คุณ นักบรรทัดฐานก็รับ
รบริหารพรรค
เออ
ก็เขาเพิ่งประชุมกันไปอะเรื่องของการที่จะหาคนนั่งตำแหน่งหัวหน้าพรรคเลขาพรรคและกรรมการบริหารพรรคก็ไม่เห็นพูดถึงเรื่องโหวต เลือกนายกเลย
อืม อืม
ที่ผมบอกว่าทำไมต้องจับตาดูปฏิกิริยาทั้งสองพรรคนี้เนี่ย
อืม
ก็อย่างที่บอกอะขอ10 คนก็ชนะแล้วแต่ถ้ากันเหนียวขอ15ได้ไหม
ครับ อืม อืม
แรงกระเพื่อมในประชาธิปัตย์อะคนในประชาธิปัตย์ก็บอกว่ามันมีจริง
อืม อืม
แต่เขาบอกว่าจะเอาแบบนี้จริงเหรอ
ครับ
คนเป็นสสไม่กี่สมัยจะได้นั่งเลขาพรรค
เออ
เลขาพรรค บทบาททางการเมืองไม่ค่อยมี จะขึ้นหัวหน้าพรรค
<laughs> โหชื่อลอยมาเลยนะเนี่ยคุณสุปันพูดแบบนี้
บอกว่าถ้าเอาแบบนี้นะ
นะฮะ
สมัยหน้าเหลือต่ำ10
ครับ
มันจะกลายเป็นพรรคภูมิภาคไปอย่างมาก
อ่าฮะ อืมอืม
อันนี้เรื่องของประชาธิปัตย์นะที่เราเอามาสอบความเชื่อมโยงให้เห็นว่าแรงกระเพื่อมทางการเมืองอาจจะมี
ครับ อืม
ขั้วเปลี่ยนเกมหรือเปล่า
อืมอืมครับ
ซึ่ง ผมชอบใจคำให้สัมภาษณ์ของคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติหลังจากที่มีข่าวว่าดีลลับฮ่องกง
อ่าฮะ
มีข่าวว่าคนของมีข่าวว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะลาออก
อืม
เปิดทางให้สสไปซบเพื่อไทย
ครับ
คุณนิพิฏฐ์ให้สัมภาษณ์ผมก็ ว่ะ มัน
อือฮึ
คุณนิพิฏฐ์จะมาด้วยมุกนี้นะมันยังไม่เคยทราบข่าว แต่อาจจะมีก็ได้
อืม
เรื่องนี้เพราะผมอยู่ไกลจากพรรคมาก
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วก็มีคนสูงนะเพราะสส
อ๋อ ครับ
ว่าที่สสส่วนใหญ่ของพลังประชารัฐก็เคยอยู่เพื่อไทยมาก่อน
อ๋อ
อะไรก็จะกลับไปเหมือนเดิม
<laughs> อ่าฮะ
เอ้า ผมจะมีแล้วท่านผู้ชมคิดไงอ่ะพอเจอเข้าไปแบบเนี้ยผมก็อ๋อ
ตรงนี้ผมขอตั้งคำถามนิดนึง
เออ
ครับ
ครับ
มีสองคำถามกับเพื่อไทย ถ้า 30 กว่าเสียงพลังประชารัฐไปเนี่ยโควต้ารัฐมนตรียังไง
อืม อืม
ผมคิดว่าเขาเคลียร์กันลงตัวนะคือเนี่ยก็เอาตำแหน่งนายกแล้วก็เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วผมถามว่า
อืม
ในเชิงตัวเลขอ่ะ อยู่กับคนได้150 กว่าเสียง
อืม
กลับไปเอาคน30-40 เสียงมาเนี่ยนะถึงแม้จะเคยอยู่ด้วยกันก็ตามเถอะนะ
ครับ
ผมว่าในทางนิสศาสตร์การเมืองนี้อันไหนคุ้มกว่า
อืม
คือผมมองแบบนี้นะ
อืม
เขาจับ rotation เก้าอี้เหมือนกับเวลาฟุตบอลน่ะใช่ไหม rotation นักเตะอ่ะ
อืม อืม
ขอ
อืม
เอามานะเดี๋ยวรอคิวหน่อยนะเดี๋ยว ปีนึงปรับปีนึงปีสองปีปรับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อครับ
สไตล์ของ
นี่เราคิดแทนเขานะเราคิดแทนเขาเฮ้ย
นี่คือ
อืม
มันจาก
เป็นสไตล์ของพรรคไทยรักไทยมาก่อนแล้วนะซึ่งอันนี้ที่สุภาพูดเนี่ยแต่อีกอันหนึ่งคือว่า
ครับ
แค่ 3-4 คนมาอยู่ปฏิริษีระดับ1 ถึง 10ก็โดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากว่าเป็นบ้านใหญ่นะฮะ
อืมอืม
แล้วก็จะมีบ้านใหญ่พลังประชารัฐกลับมาอีกไม่รู้อีกกี่หลังอะนะ
ครับ
ครับ
ภาพมันจะทำให้พรรคเพื่อไทยถูกไป อยู่ตรงฝ่ายนู้นหรือเปล่าไม่ได้ต่างกันเลยนะมันเป็นเค้กเนี่ยนะครีมหน้าเค้กอาจจะดูดีแต่ว่าไอ้เนื้อเค้กมันก็คือบ้านใหญ่อะไรเงี้ย
อืม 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 อ่า
ว่าเพื่อไทยเขาคงต้องคิดอยู่เหมือนกัน นะ
อืม
ที่ถ้าโอเคกับถ้าคิดว่าเป็นพรรคอนาคต
อืม
พรรคก้าวไกลเป็นพรรคน้องอาจจะหุนหันพลันแล่นไปก็ค่อยคุยกันไปกับมี 150 เสียงในมือ
อ่าฮะ
นะ
อืม
ภาพลักษณ์ก็ยังอยู่ในฝ่ายประชาธิปไตยเพราะฐานตรงนี้ก็เยอะ นะฮะ
อืม
แล้วถ้าเกิดไปจับอย่างนั้นเนี่ยนะหนึ่งโควต้ารัฐมนตรีถึงแม้จะสลับก็แล้วแต่ผมว่ามันก็คง
อืม อืม
ไอ้คนที่อยู่เดิมจะจ่อคิวอยู่แล้วก็ต้องถูกเบียดหรือเปล่าเนี่ยมันมีปัญหานะแล้วภาพลักษณ์นะแล้วภาพลักษณ์ผมคิดว่าถ้าเพื่อไทยจะทำอย่างนี้ต้องคิดหนักและถ้าหากว่าเพื่อไทยทำอย่างนี้ไปก็ถูกไปอยู่
อืม อืม
การเลือกตั้งครั้งนี้ในปี 62 เนี่ยเป็นพรรคประชาธิปไตยแต่อยู่ใกล้ๆขอบของพวกอนุรักษ์นะต้องยอมรับ
ครับ
อืม
นะฮะ
ครับ
อืม
แต่คราวนี้ไปถูกไปอยู่กับอนุรักษ์เลยเนี่ยเค้กของคนรุ่นใหม่เค้กของคนกลุ่มประชาธิปไตยเนี่ยเหลือพรรคเดียวคือพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่งอาจจะไม่ใช่4 ปีด้วย
ครับ
นะแต่ผมคิดว่า
อืม
มุมผมนะ
เพื่อไทยอาจจะต้องคิดหนัก